สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ไกรฤทธิ์ ติยกุลนะครับ ประจำแผนกศัลยกรรมตกแต่งโรงพยาบาลยันฮีครับ สามารถทำร่วมกันได้ครับ เพราะว่าการตัดไขมันหน้าท้องเนี่ย หลักๆจะเป็นการเอาไขมันและผิวหนังที่ห้อยที่ส่วนล่างของหน้าท้องออกนะครับ แล้วก็ดึงส่วนบนลงมาข้างล่าง มันจะทำให้หน้าท้องด้านล่างหายไปแล้วก็ข้างบนก็จะเรียบขึ้นสำหรับการดูดไขมันเนี่ยเราสามารถเลือกทำในบริเวณที่ เอวก็จะทำให้เอวได้สัดส่วนดีขึ้น หรือว่าด้านหลังนะครับ เนื่องจากการดูดหรือว่าการตัดไขมันนะครับของที่โรงพยาบาลยันฮีนะครับ จะทำโดยการดมยาสลบ เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวก่อนผ่าตัดนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ก็โดยทั่วไปสำหรับท่านที่มีกินอาหารเสริม พวกวิตามินคอลลาเจนหรือว่ายาประจำตัวบางอย่างนี้ก็อาจจะต้องหยุดยาก่อนสักสองอาทิตย์นะครับ ท่านที่มีโรคประจำตัวนะครับ ก็ต้องแจ้งแพทย์ให้ทราบก่อนนะครับ เพราะว่าโรคประจำตัวบางอย่างอย่างเช่นโรคหัวใจความดันเบาหวานพวกนี้เนี่ยอาจจะต้องมีการตรวจประเมินก่อน แล้วอาจจะต้องมีใบรับรองแพทย์จากคุณหมอที่ดูแลรักษานะครับ เพราะฉะนั้นคนที่มีโรคประจำตัวหลายอย่างนี้มีความจำเป็นว่าต้องมาตรวจก่อนสักครั้งหนึ่งเพื่อความปลอดภัยนะครับ สำหรับท่านที่สนใจในเรื่องดูดไขมันหรือว่าตัดไขมันหน้าท้องนะครับ สามารถเข้ามาปรึกษาที่โรงพยาบาลยันฮีได้นะครับ โดยทางแพทย์ก็จะตรวจประเมินให้แล้วก็ให้ข้อมูลอย่างครบถ้วน การดูดและการตัดไขมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ สบายๆครับ